โอ้ อ่ะ ปล่อยปลาเด้อ จักมื้อนี้จักโตบุนี่ 25 โต ปล่อย อีตุ่ม ตุ่ม โอ้ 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 เพิ่นถืกน้ำ โอ้โห โพู้น พู้น
ค่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ
เออ น้ำเขาปล่อยเขื่อน พู้นกำลัง มันก็ปล่อยคือกันครับผม <laughs> ครับ พอดีมาปล่อยปลานะครับ วันนี้ปล่อย 25 ตัว เป็นวันพระก็เลย เป็นการไถ่ชีวิตเนาะครับ ไถ่ชีวิตสัตว์โลกเนาะ ไถ่ชีวิตสัตว์เนี่ยเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัย มีอายุยืนยาวเนาะครับ ตามความเชื่อ คนที่ การอานิสงส์แห่งการปล่อยปลานะครับ ครับ เป็นน้ำโดมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสนามเพิ่นแล่นนะครับ เป็นเขื่อนนะครับ ป้องกันน้ำตลิ่งพังนะครับ แม่น้ำโดมใหญ่นะครับผม อำเภอเดชอุดมนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ แบบใหญ่เลย ต้นไม้มันตายนะครับ มันสิเป็นไม้ยางเนาะ ไม้ยางนะครับผม ตรงนี้วัดแสงนะครับ วัดหลวงพ่อใหญ่นะครับ หลวงพ่อวัดแสง มื้อนี้อากาศดี เริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มสิหนาวแล้ว คิดว่าอากาศเย็นลมว่อยๆ ยามหนาวกำลังมาแล้วครับ เดือนตุลาเนาะครับเนาะ เดือนตุลาลมว่อยๆ มาแล้วครับ อากาศเนาะครับ นะครับ หลวงพ่อวัดใหญ่แสงเกษมนะครับ กำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นโคกหนองนาโมเดลนำนะครับ